ซื้ออะไร
ซื้อขี้เลื่อยแล้วก็ขนม แล้วก็ ขวดน้ำแฮมสเตอร์ หนอน อบแห้ง ชีส แล้วก็ขี้เลื่อยมีกลิ่นกับไม่มีกลิ่น แล้วก็ ขวดน้ำ ที่จริงมีสองอันนะแต่สั่งใน TikTok แล้วลูกลื่นลูกลูกลูกอะไรนะ
ลูกกลิ้ง
ลูกลอย เฮ้ย เอาไหม
โอ้ยไม่เอาหรอกปะปะปะ
เอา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 
มันไม่มีตังค์ฮะ ตังค์เหรียญไม่มีเร็ว
มานี่มานี่มานี่ผมมีตังค์อยู่
ดูนางเลยนางสิทำเอียง เห็นไม่ได้เลย
ทำอะไรต่อ ก็กด กดปุ่มรับเหรียญ
เขายังไม่เปิดลูกไป
อยากได้อ่ะ
ไปไปไป
พ่อดูดิแต่ละตัวมันอยู่ด้านบนแล้วอ่ะ
ไปไปไป
มีเหรียญ
พ่อบอกว่าอะไรนะ
มีแบงค์ไหมมีแบงค์ไหม
ไม่มีไม่มีไป
เอาดีๆพ่ออย่าเพิ่ง ฮะ อยู่ไหนอ่ะ <laughs>
ไม่มีในนั้นไม่มี
มีหนังยาง อ๋ออยากได้จริงๆพ่อ มันไม่เปิดอ่ะ
มันยังไม่เปิดไปไปก่อน เร็ว กลับบ้าน เดิน ไหนรถอยู่ทางไหน
รถอยู่ทางไหนยังไม่รู้เลย ทางไหน ตรงนู้น
ดูรถด้วยนะข้างหน้าเดินผ่านไปตรงนี้ ไปขึ้นรถ
ซ้ำนี่ละ บ๊ายบาย